เสียดายครับก็แบบอยากให้ต่อจบถ้าโรงเรียนนะครับแต่แบบ ต่อถึงถ้าโรงเรียนนะครับมีแบบพัฒนาการแบบมีมีมหกมีมสามอะไรแบบนี้ครับ ก็จะอยู่ต่อเรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าโดนยุบไปผมก็ต้องเสียใจแล้ว
เป็นนี่เป็นความรู้สึกของนักเรียนโรงเรียนบ้านหัวเวียงเหนือตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเมื่อถามว่าถ้าโรงเรียนขนาดเล็กแห่งนี้ต้องถูกยุบไปจะรู้สึกอย่างไรแต่ต้องย้ำคุณผู้ชมนะครับว่าณเวลานี้โรงเรียนยังไม่ได้ถูกยุบนะครับแต่ว่าอยู่ในความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าโรงเรียนบ้านหัวเวียงเหนือมีนักเรียนรวมเพียงสามสิบห้าคนแม้จะเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป หก ก็ตามซึ่งถือว่ามีจำนวนนักเรียนต่ำกว่าเกณฑ์โรงเรียนขนาดเล็กที่ต้องมีนักเรียนมากกว่าสี่สิบคนและที่ผ่านมาก็มีโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงถูกยุบไปแล้วห้าแห่ง ปัจจัยที่เด็กนักเรียนมีน้อยเป็นผลจากอัตราเด็กเกิดน้อยลงนะครับแม้จะมีชุมชนใหญ่อยู่รอบโรงเรียนถึงสี่ชุมชนแต่ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมามีเด็กเกิดใหม่น้อยมากครับส่งผลกระทบมาถึงโรงเรียนขนาดเล็กที่มีจำนวนนักเรียนลดลงตามไปด้วยหากโรงเรียนขนาดเล็กถูกยุบไปก็จะส่งผลกระทบกับเด็กๆในชุมชนอาจจะกลายเป็นการผลักดันให้เด็กนั้นออกจากระบบการศึกษามากขึ้น
ไม่อยากให้ยุบเพราะว่าหนึ่ง ลด ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเราอยู่เนี่ยถึงครู จะน้อย ถึงเด็กจะน้อยก็มันมันเด็กได้รับความอบอุ่นอะไรมากกว่ามากกว่าที่อยู่ในเมืองเนาะ
มีข้อมูลจากโครงการ Access School พบว่าไทยมีโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคนเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จาก หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ แห่งเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม แห่ง ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แห่งและในจำนวนนี้ครับมีโรงเรียนที่เสี่ยงถูกยุบหรือว่าควบรวมเพราะมีนักเรียนน้อยกว่า สี่สิบ คนอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง